สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยกับเจ้าชายครับวันนี้เรามาในโทนที่ เข้มๆแจ๊บๆหน่อยนะฮะ ก็ อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็นอะไรหลากหลายหน่อย วันนี้ที่ใส่แบบนี้เพราะอะไรไหมครับอยากให้เห็นอะไรหลากหลายหน่อย หลายเรื่องนั่นเป็นการแสดงออกว่าวันนี้จะพูดหลายเรื่องนะนะครับเริ่มกันที่ นายกเคาะแล้ววันนี้หัวข้อนายกเคาะแล้วนะครับท่านผู้ชมครับแต่ก่อนจะไปเรื่องของ นายกเคาะแล้วนี่นะ มีคนถามมาเดี๋ยวค่อยตอบช่วงหลังๆนะช่วงแรกตอบเรื่องนี้ก่อนนะคุยเรื่องนี้ก่อนเนาะ นายกเคาะแล้วคือหนึ่งครับท่านผู้ชมครับเกษตรกรเนี่ยนะฮะในประเทศไทยตอนนี้ใครที่เป็นหนี้เป็นสินกับธนาคารธกสนะครับใครเป็นหนี้เป็นสินอยู่กับธนาคารธกสเนี่ย ทั้งต้นทั้งดอกที่มีอยู่ต้องส่งนะครับส่งดอกอยู่ยังไม่ต้องส่งต้นอย่างเงี้ย ก็ เดี๋ยวรอประกาศ เอาไปเลยสามปี นายกเศรษฐาจัดให้ จากคณะรัฐบาลชุดนี้ สามปีเนี่ย ฟังให้ชัดๆบางคนนี้นะครับไปเป่าหูกันเฮ้ย มันหยุดเฉพาะต้นดอกมันยังเดินอยู่นะเว้ยเฮ้ยมันอย่างเงี้ยผิดครับ อันนี้เขาบอกว่าทั้งดอกทั้งต้นหยุด ไม่ต้องส่ง หลังจากวันประกาศไปเนี่ย สามปีเลยมีเวลาหายใจพ่อแม่พี่น้องมีเวลาหาเงินสบายใจไม่เครียดไม่เดี๋ยวสิ้นเดือนธกสนู่นนี่นั่น พอสุดท้ายก็กลายเป็นธรณีกันแสงฮะ ไปจบกันที่กองฟอน เอาละสามปีที่ไม่มีกองฟอนแล้วสำหรับธกสถ้าใครมีอยู่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับเพราะเขาพักหนี้ให้แล้วนะ พักทั้งต้นทั้งดอกนะแต่หนี้ไม่ได้หมดไปนะแต่พอครบสามปีแล้วก็ต้องมาเริ่มผ่อนนะ ผ่อนทั้งต้นทั้งดอกไอ้ที่ค้างอยู่เนี่ย หรือในระยะสามปีเนี่ยใครไปตั้งเนื้อตั้งตัวคือเขาว่างเว้นให้เก็บเงินสะสมมาจนแบบมีตังค์ได้ก็โป๊ะ ครับเผื่อโอกาสเราพลาดเราหาไม่ได้ก็จะได้เอาใหม่ได้ นะครับเคาะแล้วนะ เคาะแล้วที่สองคืออะไรไหมครับ ทุกท่านใครทำ เอส เอ็ม อี อยู่ที่ผ่านมา แห่กันทำ เอส เอ็ม อี อย่างงู้นอย่างนี้นะครับ เป็นการผลิตทำ เอส เอ็ม อี กู้เงินมาทำ เอส เอ็ม อี อันนี้เขาหยุดให้หนึ่งปีเคาะแล้วนะครับเป่ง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 เลยนะครับ หยุดให้แล้วหนึ่งปีนะครับสำหรับ เอส เอ็ม อี นะทั้งต้นทั้งดอกเหมือนกันเอาไปเลยหนึ่งปีสิบสองเดือนเนี่ยเอาตั้งหน้าตั้งตาทำเลยเศรษฐกิจใหม่ละถ้ามีเงินก็ไปโปะถ้าไม่มีเงินเดี๋ยวก็ไปผ่อนก็แค่นั้นเองนะครับหยุดเครียดได้หนึ่งปี เกษตรกรชาวไร่ชาวนาชาวสวนที่เป็นหนี้ธกสทั้งหมด ได้เวลาหายใจยิ้มแย้มแจ่มใส อีกสามปีนู่นนะครับ อาทีนี้ สองเคาะแล้วใช่ไหม เคาะแล้วอันที่สามครับ Digital Wallet เดี๋ยวรอประกาศเดี๋ยวรอประกาศนะครับ เห็น บางใครบางคนมาบอกนู่นนี่นั่นโอ้นี่นี่ถึงจะไม่ได้ไปกู้นู่นนี่นี่กู้กับเอกชนหรือกู้กับอะไรต่างๆมันก็เป็นหนี้อย่างนี้ เฮ้ยประยุทธ์กู้มาเยอะนะกู้มาแจกอย่างเดียวอะแต่งานนี้เขากู้มาเนี่ย เขามาแจกให้พวกคุณจริง แต่มันมีการเก็บภาษี คุณใช้นั่นแหละคุณจ่ายภาษีไปนั่นแหละมันก็จะวนกลับมาที่เดิมเหมือนเดิม นะครับแต่เขาต้องการไม่ให้มัน มากระจุกอยู่ที่เดียวเขาจึงบังคับให้ใช้สี่กิโลเมตร หรืออาจจะเป็นอำเภอแต่ถ้าเป็นอำเภอคนแห่ไปเข้ามินิมาร์ทเข้าเซเว่นเข้าแต่ บิ๊กซีก็เงินก็ไปกองอยู่เจ้าสัวในหัวเหมือนเดิมมาแหละ แทนที่จะสี่กิโลเนี่ยซื้อพริกคุณแม่นมซื้อน้ำอ้อยคุณป้าหวานซื้อผักคะน้ากับนี่ซื้อขนุนนั่นซื้อหมากมี่ไอ้นี่ซื้อ น้อยนาซื้อบักเขียบซื้ออะไร ซื้อปูซื้อปลาตรงเนี้ยเงินมันจะได้หมุนกันอยู่ตรงนี้เข้าใจอย่างนี้นะฮะ อ่ะ Digital Wallet มาแน่นอนนะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เขากำลังพูดถึงกันอยู่ตอนนี้ ก็คือเรื่องของ ตำรวจ นะฮะเรื่องของตำรวจ เรื่องของตำรวจก็คือ เมื่อเช้านักข่าวไปถามนายกเศรษฐา ท่านนายก กรณีไปค้น บ้านบิ๊กโจ๊ก ค้นบ้านบิ๊กโจ๊กเนี่ย ท่านจะต้องมีการสังคายนาองค์กรตำรวจเลยไหมครับ นายก เขาก็พูดแบบมีวุฒิภาวะมีวุฒิ มีภาวะผู้นำ เขาก็บอกว่าคำว่าสังคายนาเนี่ยมันใช้กับองค์กรตำรวจไม่ได้นะ เพราะมันเป็นการไม่ให้เกียรติมันแรงไป เพราะตำรวจเนี่ยมันเป็นองค์กรที่มีเกียรติ เราก็แก้ปัญหาในองค์กรมันมีปัญหาตรงไหนก็แก้ตรงนั้น เท่านั้นแหละครับไอ้สื่อหัวล้านมั่งไอ้สื่อมัคคณาลีผลมั่งครับที่เขาถีบออกจากไวทีวีอ่ะ ไอ้สื่อเอียงมั่งนู่นนี่นั่นเอามา คำพูดแค่นี้มันผิดตรงไหนวะเนี่ยผมไม่เข้าใจเลย ฮะเขาไม่เขาเลวตรงไหนวะเนี่ยเขาพูดตรงไหนไม่ดี ก็เขาบอกว่าสังคายนามันแรงไป ก็ค่อยๆพูดค่อยๆจาก็หมายว่าประชุมคุยกันธรรมดา นะครับแก้ปัญหาตรงไหนใครมีอะไรก็แก้ปัญหาตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวน นะครับ หัดมีเหตุผลหัดมีวุฒิภาวะบ้างนำเสนอนะครับ และทีนี้ อีกเรื่องหนึ่ง ที่คนพูดคนถามผมมาใน TikTok เจ้าชาย เห็นคลิปที่กลุ่มผู้หญิงกลุ่มบางคนอ่ะมันไปแหกปากไปตะโกนร้องที่โรงพยาบาลตำรวจไหม นักโทษชายอยู่นี่ไหมนักโทษชายอยู่นี่จริงไหม ผมตอบแบบตรงๆนะ ตอบแบบไม่เอาใจใครเลยผมไม่รู้ ไม่รู้ ถ้าผมบอกว่า อยู่ ถ้าผมบอกว่าไม่อยู่ ถ้าเกิดเขาถามผมอีกนะคุณได้เข้าไปเหรอเขาเปิดให้คุณเข้าเหรอ ตอบไม่ได้ไม่มีหลักฐาน ไม่มีข้อเท็จจริงผมก็เสียหมาสิครับ จริงไหมฮะ ไอ้คนไปถามน่ะไปถามเจ้าหน้าที่ เขามีกรมมีประชาสัมพันธ์อยู่เขาไปถามข้างใน เขาไม่ได้ไปแหกปากตามหลักโรงพยาบาลเขาห้ามใช้เสียงด้วยซ้ำเข้าใจไหม ไอ้กลุ่มที่ไปแหกปากนั่นก็กปปสพันธมิตร ไอ้ส้มไง กลุ่มที่ไปนะ อยู่แค่นี้แหละ ส้มแล้วก็จำคำพูดได้ไหมนะผมบอกว่าเดี๋ยวระวังนะ ไล่ส้มจะออกมาไล่กันเองไล่ส้มจะออกมาไล่ส้ม ไล่ส้มจะออกมาไล่ส้ม ตอนนี้มันก็ไล่กันแล้วนี่ มาลึงตึงนังไปแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วยังมีอะไรดีๆให้เห็นอีกในพักนี้คอยดูนะ หนักกว่านี้อาการหนักกว่านี้นะครับเอาสุดท้ายนี้ครับ เอาบอกบอกวันนี้สุดท้ายนี้มีคำถามมาในโลกโซเชียลเขาบอกว่า นายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยควรจะแก้อะไรก่อน กำลังอยู่ในโลกโซเชียล ผมตอบแบบตรงไปตรงมาแบบไม่ต้องคิด ไม่ต้องใช้สมองเยอะไม่ต้อง ใช้แค่ แปดหมื่นสี่พัน เซลล์ตอบให้มากกว่านั้นใช้เยอะกว่านั้น มากกว่า แปดหมื่นสี่พัน เซลล์ บอกเลยต้องแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่ครับ ต้องแก้ปัญหาปากท้องสิครับ ต้องแก้ปัญหาหนี้สาธารณะครัวเรือนสิครับ ต้องแก้ความเป็นอยู่ของประชาชนสิครับ เห็นไหมฮะน้ำมันลดมาแล้วนะสองบาทกว่า ให้คนไม่ชอบไม่พอใจ เบนซินทำไมยังไม่ลด เบนซินตอนนี้มันกำลังขึ้นมันก็เลยลดไม่ได้อันไหนลดได้เขาก็จะลดอันไหนลดไม่ได้ก็ตึงไว้ก่อน นะครับแต่อย่างน้อยๆเบนเบนซินไอดีเซลเนี่ยมันเป็นปัจจัยหลักในการขนส่งมันลดแล้วนะครับ สองไฟลดแล้วน้ำลดแล้วนะครับก็เริ่มเห็นผลกันตั้งแต่เดือนกันยายนนี้เลยนะฮะ แต่คนที่บอกว่าควรจะไปแก้รัฐธรรมนูญก่อนนะ ตอนนี้พี่อ้วนภูมิธรรมก็กำลังดำเนินการแก้รัฐธรรมนูญอยู่เขาก็ถามกูรูกูรูที่แบบผิดไม่เป็นผิดน่ะ เห็นไหมเขาต้องถามเขาให้เกียรติ จะทำยังไงดีจะทำประชามติดีไหมเป็นยังไงยังไงเขาก็ถามอยู่กำลังดำเนินการแต่ต้องรู้ด้วยว่าควรจะทำอะไรก่อนควรจะทำอะไรหลัง ตอนนี้เศรษฐกิจปากท้อง หนี้ครัวเรือนหนี้สาธารณะความเป็นอยู่ มันต้องแก้อันนี้ก่อน เห็นไหมครับ ประเทศไทยเรามันคาดหวังอะไรได้อะ เพราะโรงงานก็ย้ายหนีกันจนหมด เราก็รอดูผลงานของนายกเศรษฐาที่ไปคุยกับยุโรป เขาเพิ่งคุยตอนนายกเศรษฐาที่เป็นนายกนี่นะก่อนหน้านั้นเขาไม่คุยมานะแปดเก้าปีอะ เพราะคุณไม่มีประชาธิปไตย เพราะคุณเป็นเผด็จการ นี่เขายังดีนะเขามาคุยเนี่ยกว่าจะคุยกว่าจะลงเรือกว่าจะนู่นนี่นั่นมันเหมือนนับหนึ่งใหม่คุณเข้าใจไหม กว่าจะกลับมาเหมือนเดิมก็ใช้เวลาหน่อยแต่อาจจะเร็วกว่านะครับเอาละท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกการรับชมสำหรับวันนี้หมดเวลาเพียงเท่านี้จริงสวัสดีครับ